สวัสดีครับ ส่วนนี้ก็คือโรเตอร์ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือแกนเพลานะครับ เรียกว่า shaft gore นะครับภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เรียก armature นะครับ หรือกระดองเต่าครับ ส่วนตรงนี้ก็คือขดลวด นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ commutator นะครับ หรือทุ่นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือลูกปืนนะครับ ลูกปืนหรือจะใช้บูชก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีลูกปืนอีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกใหญ่นะครับ ติดอยู่ที่โครงของมอเตอร์เลยนะครับ อันนี้เป็นโรเตอร์ของปั๊มน้ำ อาร์ โอ นะครับ เอามาเทียบกับ เอ ซี ก็ผมมองแล้วคล้ายกันครับ เหมือนกันครับ ตรงนี้ armature นะครับ หรือกระดองเต่านะครับ จะทำจากแผ่นเหล็กลามิเนตนะอาจซ้อนทับกันนะครับ บางๆนะครับ แต่อาจซ้อนทับกันจนหนาได้ตามต้องการนะครับ จากนั้นก็จะเซาะเป็นร่องไว้ทั้งหมด สิบหก ร่องนะครับ จะมีร่องทั้งหมด สิบหก ร่องนะสำหรับพันขดลวดครับ ส่วน commutator ที่ก็จะมีทั้งหมด สิบหก ซี่นะครับ อ่า มันจะสัมพันธ์กันนะครับ อ่าแล้วมันจะคล้องไว้ที่ซี่ commutator นะครับ ขดลวดจะเป็นหนึ่งขดใหญ่นะครับ แล้วก็จะเอามาคล้องๆกันเป็น สิบหก ขดย่อยครับ อ่า ตรงนี้ผมก็จะทำขีดไว้นะครับ เพื่อจะนับซี่นะครับ ว่ามี สิบหก ซี่จริงหรือไม่นะครับ อ่า สิบหก ซี่นะครับ commutator นะครับ แล้วก็ armature นะครับ ไอ้กระดองเต่านะครับ ก็จะมี สิบหก ร่องเหมือนกันนะครับ ผมสันนิษฐานว่ามันมี ขดลวดย่อย สิบหก ขดนะครับ พันอยู่ใน โดยใช้ขดใหญ่ขดเดียวนะครับ แล้วก็พันไปพันมาเป็น สิบหก ขดย่อยครับ ลองนับซี่ commutator นะครับ จะมีทั้งหมด สิบหก ซี่ครับ ตรงนี้ก็คือร่องของเรียกว่าสล็อตนะครับ สิบหก สล็อตหรือ สิบหก ร่องนะครับ มันจะทำจากแผ่นเหล็กบางๆนะครับซ้อนทับกันนะครับ แล้วมีขดลวดพันอยู่ เมื่อมีไฟเข้ามาผ่านขดลวดนะครับ ไอ้เหล็กตรงนี้นะครับ เหล็กลามิเนตตรงนี้นะครับ กระดองเต่าตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมานะครับ หักและดึงกับ แม่เหล็กถาวรที่ติดอยู่ที่ปั๊ม อาร์ โอ นะครับ ที่โครงนะครับ อันนี้ก็จะทำเป็น สำหรับทำเป็นแง่งนะครับสำหรับเอาขดลวดมาคล้องไว้นะครับ เพื่อว่าแปรงถ่านมันจับอยู่ที่ตรงข้ามนะครับ จะได้ สำหรับตัวนี้นะครับ สิบสองจุดห้า โอห์มตลอดเวลานะครับ ที่ที่ตรงข้ามก็คือ หนึ่งกับเก้านะครับ สองกับสิบนะครับ วัดเราจะวัดดูนะครับว่ามันมีโอห์มถึงกันหรือไม่นะครับ แผ่นเหล็กนั้นต้องโอห์มถึงกันนะครับ ส่วนซี่ commutator นะครับ จะต้องมีขดลวดนะครับ เมื่อวัดก็ จะเป็นการวัดอนุกรมและขนานในเวลาเดียวกันครับ ตรงนี้ก็คือซี่ก็จะมีขดลวดมาคล้องไว้นะครับ ขดลวดนี่ก็จะอาบด้วยฉนวนนะครับ แต่ตรงที่คล้องไว้นะครับเขาก็จะไม่ได้อาบนะครับ เพื่อให้มันติดกับซี่ commutator มีโอห์มถึงกันนั่นเองครับ อ่ามันจะมีซี่ๆนะครับให้ผ่านแต่สังเกตดูจะมีสามอ่าซี่ มันจะคล้องไว้ก็จะมีสองเส้นนั่นเองนะครับมองแล้วจะเป็นสองเส้นแต่มีอันหนึ่งที่ที่มีสามเส้น ก็คือปลายขดลวดนั่นเองนะครับขดลวดหนึ่งขดก็จะต้องมีปลายขดลวดสองขดไอ้สองสองเส้นนะครับก็จะมาจิ้ม ที่ซี่ที่หนึ่งนะครับหรือแล้วก็ไป ตรงข้ามครับหนึ่งบวกไปได้แปดนะครับก็ได้เก้าครับก็ได้คือโต๊ะตรงข้ามเอาซี่มาคูบวกด้วยแปดนะครับก็จะได้ซี่ที่ตรงข้าม ซี่ที่ที่ตรงข้ามจะได้ สิบสองจุดห้า วัดขดลวดได้ สิบสองจุดห้า โอห์มตลอดเวลาครับเมื่อแปรงถ่านมาแตะอยู่ที่ตรงข้าม เวลาหมุนไปมันก็จะตรงข้ามตลอดนะครับหนึ่งคือเก้า สองคือสิบครับตรงข้าม สามก็คือบวกแปดเข้าไปก็เป็นสิบเอ็ด ดังนั้นก็จะได้ สิบสองจุดห้า โอห์มตลอดนั่นก็หมายความว่า มันจะได้รับกระแสเท่ากันครับ แล้วทำให้มันหมุนได้ สม่ำเสมอครับ คงที่นั่นเองครับอ่าตรงนี้ก็คือ อ่าแกนเพลาตรงนี้นะครับจะมีลูกปืนมาสวมอันใหญ่อันหนึ่งนะครับเวลาใส่กับโครงมอเตอร์นะครับอันนี้คือลูกปืนนะครับหรือแบริ่งนะครับอ่า มันจะ อยู่ในแกนนี้นะครับแกนเพลานะครับหรือชาร์ปกอ นะครับ เมื่อมีสนามแม่เหล็กปุ๊บมันก็จะดาผลักดันครับเราจะหมุนนะครับ โดยมีลูกปืนนะครับมาประคองไว้ไม่ให้มันชนกับแม่เหล็กถาวรนะครับหรือสเตเตอร์นั่นเอง มันจะพันอยู่ลักษณะนี้นะครับ พันขดลวดขดลวดต้องอาบด้วยฉนวนนะครับ แต่ตรงที่ซี่นะเขาไม่ได้ใส่ฉนวนนะครับ มันจะต้อง ให้มันติดให้มันโอมถึงกันกับซี่ commutator นั่นเองหรือทุ่นนั่นเองครับ มีสิบหกซี่นะครับแล้วก็ commutator มีสิบหกซี่ ส่วน armature ก็มีสล็อตนะครับสิบหกสล็อตหรือสิบหกร่องนั่นเองครับ ลูกปืนนะครับตรงนี้ก็จะไว้ประคองแกนเพลาไว้ให้ หมุนอยู่ที่ ไม่ส่ายนะครับให้นิ่งนะครับจะได้ไม่ไปชนกับสเตเตอร์นะหรือ แม่เหล็กถาวรครับ ดังนั้นผมก็จะทำการวัดเอาขดลวดนะครับ หนึ่งขดใหญ่นะครับแล้วก็มาคล้องไว้ทั้งหมดสิบหกขดครับ เท่าที่มองอยู่ก็คือสิบหกขดนะครับ จากนั้นก็คีบเข้าไปที่ซี่ commutator นะครับผมก็จะทำการวัดทีละขดเลยนะครับเป็นการวัดอนุกรมและขนานในเวลาเดียวกันนะครับ ดังนั้นผมก็จะจับนะครับขดที่หนึ่งนะครับ ขดที่หนึ่งได้ สามจุดสอง โอห์มครับ จากนั้นผมก็จะวัดเพิ่มขดไปเรื่อยๆนะครับเป็นการวัดอนุกรมและขนานในเวลาเดียวกันครับ
แล้วเรื่องแม่งเจ็ดโมงเลย
ขดที่สองก็ได้ห้าจุดเจ็ดโอห์มครับ ขดที่สาม
เจ็ดโมง
ก็
ว่ากูจะบอกให้นะไอ้เครื่องซักผ้านะ
จะได้เท่าไหร่ครับ
มาข้างหลังก็อยากให้ซ่อมเพราะอะไรวะแต่ถ้าว่าอยากให้ซ่อมมันเบื่อมันแบบมันมีจุดอ่อนเยอะเลย
เจ็ดจุดเก้าโอห์มครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
หมายความว่าวัดรวมขดไปเลยนะครับหนึ่งสอง
เออแบบว่ามันลำบากอะ
สามสี่เลยครับเป็นการเพิ่มขดไปนะครับเป็นการวัดอนุกรมและขนานเดียวในเวลาเดียวกันครับ
หลายอย่างจริง
แล้วป้าทำได้มาทำงาน
วัดขดที่ สี่นะครับ
เนี่ยก็จะว่า
ได้ เก้าจุดแปด โอห์มครับ
ใจดีมากเลย
หมายความว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมไปเลยครับ
อย่าไปเรียกแม่เรียกเป็นก็มองเลย
เป็นการวาดเพิ่มขดนะครับ
อ๋อ
เป็นการวัดอนุกรมและขนานในเวลาเดียวกันครับ
อย่างนี้ละ
สิบเอ็ด จุดสามนะครับ
ก็จะบอกว่า
ขดที่ห้า
ทำไมเราทำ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 ไง
ขดที่หกครับสิบสอง โอห์มครับ
นะ
นะ
ย้ายก็จะดูแล
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกนะครับวัดมาเรื่อยนะครับ
ไม่ไม่ แต่กูพูดอะไรเรื่อง
ขดที่หก สิบสอง โอห์มนะครับ
กูอยู่แล้วกูเฉยๆกูอยากจะรู้กูว่า
หมายถึงรวมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับก็ได้สิบสองจุดหก
แต่เรื่องระบายบอกให้
โอห์มครับ
ถ้าเป็น
วัดขดที่แปดครับได้ สิบสองจุดเก้าโอห์ม
เพื่อนก็จะพูดจาดีมากเลย เนี่ยอะไรพูดแม่งเก่งก็งงเลย
วัดขดที่เก้าครับ สิบสองจุดห้าโอห์มครับ
มันงงเลย
วัดกลับมาขดที่แปดครับ สิบสองจุดเจ็ด
พูดจาดีนะ
โอห์มครับ วัดกลับมาขดที่เก้าครับ สิบสองจุดห้า โอห์ม สังเกตจะโอห์มต่ำลงไปจุดสองครับ
บอกก็เลยว่า
วัดขดที่สิบครับ สิบเอ็ดจุดเก้า โอห์มครับ
เนี่ย
มึงก็ต้องทำแล้ว
จากนั้นก็วัดขดที่สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดก็ได้
ไม่เหนื่อยไหม
สิบเอ็ดจุดสอง โอห์มครับ
เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยแม่ก็เหนื่อยล้า
จากนั้นก็วัดขดที่สิบสองครับได้ เก้าจุดหกโอห์มครับ
เมื่อก่อนก่อนต้อนเมื่อก่อนก่อนต้อนรับส่งมา นอกจาก
จากนั้นก็วัดขดที่สิบสามครับได้
นะ
เจ็ดจุดสี่ โอห์มครับ
ถ้าใครจะเคาะเคาะก็คุยนะบอกเออแบบ
ต่อจากนั้นก็วัดขดที่สิบสี่ครับได้ห้าจุดห้าโอห์มครับ
อะไรอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้นี่คุณไม่ต้องเข้าคุยในบ้านคุณคุยคุยข้างนอกก่อน
ต่อจากนั้นก็วัดขดที่สิบห้าครับได้สามโอห์มครับ
ยังบอกว่าอยากจะออกเงินบอกว่า พอดีไป
ทำไง
ขดที่สิบหกไม่สามารถวัดได้ครับ เ
นะ
ไปก็ไปขอนะแบบเออมีป้ายไปทั่วเออตามองไม่เจออย่างเงี้ยก็ผ่านตามเดินมาแค่
ราวัดในลักษณะนี้จะวัดได้แค่สิบห้าขดเท่านั้นเองครับ เป็นการวัดอนุกรมและขนานในเวลาเดียวกันครับ อันนี้วัดก็เป็นการวัดที่ตัวมันเองนะครับก็ได้ศูนย์โอห์มนั่นเองครับถึงกันครับ
ว่า
ดูว่า
เขาขึ้นยังไงเนี่ย
ทีนี้เราจะมาวัดนะครับว่าซี่ COMPUTER เนี่ยมันจะติดมันโอห์มถึงกับแกนเพลาหรือไม่นะครับ
ที่เป็นเบาหวานขึ้นแปดร้อยขึ้นห้าร้อยขึ้นสี่
โอห์มถึงกับแกนเพลาหรือไม่นะครับ เราก็วัดนะครับไม่ถึงนะครับ
โม
โอห์มจะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
แยกออกจากกันนะครับ มันจะมีฉนวนกั้นอยู่
เราลงไหนมาไหม
ไม่สามารถถึงกันได้นะครับ
เหนื่อยไหม
ทีนี้ผมจะลองวัดพลาสติกนะครับ ที่มันอยู่ข้างในตรงที่รองอยู่
สำหรับตัวนี้เป็นพลาสติก
ไอ้ที่อยู่ใต้ซี่ commutator นะครับ พลาสติกนะครับ มันจะไม่ถึงกับซี่ commutator นะครับ และก็จะไม่ถึงกับแกนเพลาด้วยนะครับ
แล้ว
ทีนี้ผมก็จะวัดที่ซี่ commutator นี่นะครับอ่าไม่ใช่
เดี๋ยวรอมาสิ
armature นะครับ armature นะครับ กระดองเต่ากับซี่ commutator นะครับ โอห์มจะต้องไม่ถึงกันนะครับ
ก็แม่มันดูไม่ได้เลย
วัดที่แกนเพลาจะโอห์มจะต้องถึงกันนะครับอ่า armature นะครับ จะต้องถึงกับแกนเพลานะครับ และลูกปืนนะครับ ลูกปืนก็จะต้องถึงกับแกนเพลาด้วยนะครับ โอห์มจะต้องถึงกันนะครับ ส่วนนี้ ส่วนลูกปืนก็ต้องถึงกันด้วยนะครับ เพราะลูกปืนก็ต่ออยู่เป็นเหล็กนะครับ มันก็ต่ออยู่กับแกนเพลานะครับ สังเกตดูมันจะมีสาม คล้องไว้นะครับ เวลามองเนี่ยจะเป็นสองเส้น แต่มันจะมี ตรงกันข้ามอยู่ซี่หนึ่งครับสอง ซี่ที่หนึ่งกับซี่ที่เก้านะครับหนึ่งบวกด้วยแปดก็คือเก้านะครับ ซี่ที่หนึ่งซี่ที่เก้าเนี่ยมันจะมี
เร็วๆแมวอ่ะ
ปลายสายมาจิ้มไว้นะครับ ทำให้เห็นเป็นสามเส้นนะครับ
แมว
เป็นหนึ่งขดใหญ่นะครับ แล้วก็เอามาคล้องเป็นสิบหกขด นี่นะครับสามเส้น
เรือได้หน่อย
มันคล้องไว้อยู่หนึ่งอ่ามาคล้องปุ๊บมันก็จะเป็นสองเส้น แล้วก็เอาปลายมาจิ้มไว้หนึ่งเส้นครับ
ซื้อไอ้พวกไว้พวกไอ้เหมือน
ปลายมันจะมีสองเส้นแล้วตรงกันข้ามนะครับซี่สมมติว่าตรงที่นี้ผมนับเป็นซี่ที่หนึ่งก็ต้องบวกแปดก็เป็นซี่ที่เก้านะครับซี่ที่เก้าก็จะมีสามเส้นอย่างนี้เหมือนกัน
กินแบบนี้แล้วล่อแน่ๆแน่ๆเลย
ก็คือปลายสายนั่นเองนะครับ แสดงว่ามีขดเดียวนะครับ
ทีนี้มันก็จะได้
อ่านี่ทำจากการมองนะครับ ไม่ได้ผ่าออกมาจนหมดนะครับ
แล้ว แล้ววันนี้เป็นเป็นไร
หนึ่งนะนับเดี๋ยวจะนับนะ
มันเปลี่ยนอ่ะ ดูไม่ได้
นี่จะเห็นว่ามีสามเส้น ตรงกันข้ามนะครับ
บ้านไม่ได้นะ
มันจะได้โอห์มที่สูงที่สุดนะครับ ในเวลาการวัดนะครับ
เดี๋ยวจะทำไปเอาไว้เอาไว้หน้าไว้ตัว
หนึ่งกับเก้าก็จะได้โอห์มสิบสองจุดห้า สองกับสิบก็ได้สิบสองจุดห้า สามกับสิบเอ็ดก็ได้สิบสองจุดห้า มันทั้งหมดคือตรงข้ามก็คือสิบสองจุดห้า ดังนั้นเมื่อแปลงถ่านจ่ายกระแสไฟมา มันก็จะได้รับกระแสที่ขดลวดจะได้รับกระแสที่เท่าเดิมตลอดเวลา ทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก ตลอดเวลานั่นเอง ทำให้มันหมุนได้นิ่ง
ดู เอา
และได้รับกระแสไฟตลอดเวลาที่เท่าเดิมครับ
เลย
คือ สิบสองจุดห้า โอห์มผ่านกระแสกระแสผ่านขดลวด สิบสองจุดห้า โอห์มตลอดเวลาครับ
ที่ไหนวะ
นะ
ที่ไหนวะ
เป็นหลักไม่เอาไหน เป็นหลักหน้าถูกหวยเร็วๆเร็วนะ
นับไปเลยนะครับ
แล้วมันไม่โทร
มันจะ เป็นซี่ที่หนึ่งนะกับซี่ที่เก้านะครับ มันจะได้หนึ่งกับเก้าเป็นตรงกันข้ามนั่นเองนะครับ แปรงถ่านเนี่ยมันจะมีสองก้อนนะมันจะมาแตะอยู่ที่ซี่ commutator แต่ละ แบบตรงกันข้ามนะครับ ทำให้มันได้รับ แรงไฟที่ส่งผ่านแปรงถ่านมาตลอดเวลา แปรงถ่านก็คือทำหน้าที่ จ่ายกระแสให้กับส่วนที่คงที่กับส่วนที่เคลื่อนที่ ส่วนที่คือตรงคงที่ก็เรียกว่า stator stator ก็แปลว่าคงที่ ส่วนโรเตอร์ก็แปลว่าเคลื่อนที่ คงที่กับเคลื่อนที่จะทำงานร่วมกันได้ ก็คือโดยการใช้แปรงถ่าน
เนี่ยไม่ต้องเสีย
เป็นตัวเชื่อมโยงเข้ามา
เนี่ยรถเข้ากับฟรีเลยนะ
แล้วตัวแปรงถ่านก็จะทำหน้าที่เป็นตัวจ่ายกระแสให้นั่นเอง
แล้วตอนกลับนะ ไปบิ๊กซีแม่ก็ต้องยี่สิบกลับยี่สิบสี่สิบแม่ไปทั้งเดินทั้งกลับได้หนึ่ง
โดยไฟจะผ่านมาต่อที่ซองแปรงถ่านนะครับ แล้วซองแปรงถ่านก็จะ ต่อกับแปรงถ่าน อ่าลอง นับนะครับ มันจะมีทั้งหมด สิบหก ซี่นะครับ
มองเนี่ย
อันนี้หนึ่งซี่ที่หนึ่งกับซี่ที่เก้าจะมี
นี่ไอ้ตรงคิ้วเนี่ยลองจับเลย
ปลายสายของขดลวดมาต่อไว้นะครับ
ตรงเนี้ยเออลองจับเลยหายเจ็บยัง หายเจ็บยัง หายเจ็บแล้วบอกเลย แม่งเดินจับ
ด้านในนั้นมองดูคล้ายๆพลาสติกนะครับตรงที่อยู่ที่แกนนะครับ
สีไม่ค่อยมีแล้วนะ
แกนเพลาตรงนี้นะครับ ช่วงนี้มันเหมือนพลาสติกก้อนพลาสติกนะครับ
มีป่ะ มีไหม
ทรงกระบอกนะครับ
มีมีไหม
มันเป็นฉนวนไว้นะครับ
เอา เอาเดียวก่อน
อะไร
เนี่ย
วัดที่ตรงนี้กับ commutator เนี่ยจะต้องมีการวัดมือนะครับ ถ้าเราจับสองอันเนี่ยจะเป็นการวัดมือตัวเอง
เฮ้ยทำไมอะว่าไม่อยู่
ร่างกายคนเราจะมีค่าโอห์มประมาณหนึ่งเมกะโอห์ม
แล้วก็จะ
เมื่อเราวัดที่ซี่ commutator กับ อาร์เมเจอร์นะครับ ก็จะต้องไม่มีโอห์มนะครับ โอห์มจะถึงกันไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวมันมันไม่มีอ่ะ
วัดที่ซี่ commutator ตรงข้ามนะครับหนึ่งกับเก้าจะต้องได้ สิบสองจุดห้า โอห์มนะ สิบสองจุดเจ็ด
เนี่ย
ลบด้วยค่าสายมิเตอร์ ศูนย์จุดสอง ก็ได้ สิบสองจุดห้า ครับ
หมดยังอ่ะ
อืม
แล้วถ้าวัดสองกับสิบ
รู้เรื่องยังอ่ะ
ก็จะได้ สิบสองจุดห้า เช่นกันนะครับ
เรื่องไหนวะ
คนบ้า
สองจุดเจ็ด นะครับ
ไม่รู้อ่ะ
ก็อยู่เท่านี้ตลอดครับ มันจะต้องเท่ากันทั้งหมดนะครับ
เออไปไหน
ที่ตรงข้ามจะต้องเท่ากันตลอดเวลานะครับ
ไปไหน
ประมาณ สิบสองจุดห้า โอห์มนะครับ
ฮะ ไปไหน
ถ้าสี่ก็บวกแปดก็สิบสอง ที่ที่สี่กับที่ที่สิบสองนะครับ
ลม
จะเป็นซี่ที่ตรงกันข้าม และจะเป็นซี่ที่สัมผัสกับแปรงถ่านนั่นเองนะครับ แปรงถ่านจะสัมผัสที่ที่ตรงข้ามเสมอนะครับ แล้วก็ขยับขยับไปทั้งสองด้านนะครับ มันจะได้ขึ้นไป สิบสอง ตลอด สิบสองจุดห้า ตลอดเวลานะครับ เพื่อให้มันจ่ายกระแสได้คงที่เท่าเดิมตลอดเวลานั่นเองครับ จะได้ไม่กระตุก หนึ่งก็เก้าครับ สองก็สิบนะครับ ถ้าห้าก็บวกแปดก็สิบสาม ที่ที่ห้ากับที่สิบสามก็คือซี่ที่แปรงถ่านจะต้องแตะทั้งสองแปลงนะ แปรงถ่านจะมีสองด้าน สองแปลงนะครับ เพื่อให้มันครบวงจรนะครับ เราวัดได้ สิบสองจุดเจ็ด สิบสองจุดหก อยู่อย่างนี้แหละครับ ตัวแปลงถ่านก็จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างส่วนที่เคลื่อนที่และส่วนที่คงที่ เมื่อกระแสไหลพรวดเข้ามา ก็จะเกิดสนามแม่เหล็กที่ หลังกระดองที่กระดองเต่าหรือ อาร์เมนะครับซึ่งทำจากแผ่นเหล็กลามิเนตครับ สำหรับบทนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ